โอเค เดี๋ยวนั่งคุยกันหน่อยนึงเดี๋ยวอาจารย์เอาน้ำก่อน ก็ อืม ก็เดี๋ยวเล่าประสบการณ์หน่อยเนาะก็โอเคสวัสดีครับอืม เล่าประสบการณ์บางอย่างที่เราเคย ความเชื่อเก่าๆใช่ไหมที่เราเคยไปทำมาเพราะเราก็อยากหาทางพ้นทุกข์เนาะ อยากหลุดพ้น ก็เล่าเป็นวิทยาทานให้คนอื่นเขาได้ฟังบ้าง ในการปฏิบัติธรรมหรือทำอะไรก็ตามมันก็ยังไม่ได้ใช่หนทางที่จะหลุดพ้นจริงๆนะ คือเราไปทำตามความเชื่อทำตามครูบาอาจารย์ อ่าเขาก็ยังพาเราทำแบบนั้นแบบนี้หรือเราอาจจะไม่ได้ไปปฏิบัติในวัดหรือไปสถานที่ต่างๆแต่เราก็ไปฟัง สิ่งเหล่านั้นแล้วก็มาปฏิบัติใช่ไหมล่ะ
ครับ
เธอเริ่มต้นมาจาก
ผม
จุดไหนเมื่อไหร่ตอนอายุเท่าไหร่นั้นที่ไปทำ
เริ่มต้นตอนแรกๆนี่คือประมาณ อายุยี่สิบห้า
เท่าไหร่นะฮะ
อายุยี่สิบห้าเริ่มไปบวชครับ
สี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
โอ้ตอนนี้เท่าไหร่นะ
สามสิบแปดครับ
ก็สิบสามปีเนี่ย
ครับ
อืม
ตตอนไปบวชก็คือก็ ก็ปกติก็นั่งสมาธิทำกิจของของสงฆ์ปกติครับ
อืม อืม
แล้วออกจาก ก็สึกมา
เดี๋ยวแนะนำตัวเองชื่ออะไร
อ๋อผมชื่อ ชื่อเอกครับชื่อ
อยู่
เชียงรายครับ
อืมโอเคเผื่อมีคนเชียงรายเชียงใหม่ได้ฟัง
ครับผม
แล้วทีนี้ออกบวชได้ยังไงออก
แล้วก็ช่วงเข้าพรรษาครับเขา เขารณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษา
อืม
ผมก็ลองไปงดดูเขาว่า
อืม
ตอนงดก็ไม่รู้ทำอะไรก็เลยลองสวดมนต์ดูไหนๆก็ไหนๆละสวดมนต์
อืม ครับ
เห็น ฟังพระอาจารย์แถวเชียงรายก็เออแกบอกนั่งสมาธิผมก็นั่งสมาธิ
อืม ครับ
แล้วก็ก็สวดมนต์ มาเรื่อยๆครับสวดมนต์เรื่อยๆ
อืม
นั่งสมาธิมาเรื่อยๆแล้วก็ฟังอาจารย์อีกท่านหนึ่งแกก็บอกว่าดูลมหายใจ
อืม
เข้าออกดูมันพอง
อืม
ผมก็ทำมาหมดแล้วครับ
อืม ครับ
วันหนึ่ง พี่ชายที่อยู่ข้างบ้านแกเคยเป็นทั้ง อาจารย์ แล้วแกก็ไปทำงานที่กรุงเทพผมก็ไปทำงานที่เชียงใหม่ก็ไม่ได้เจอกัน
อาจารย์อะไร
เป็นอาจารย์สอนสอนประถมครับ
สอนธรรมะ โอ้เป็นเป็นเป็น
เป็นเป็นพี่ที่อยู่ในหมู่บ้าน
อ่าแล้วแกก็
เป็นลูกพี่ลูกน้องครับ
อ่าแต่ว่ากาย อ๋อเป็นญาติญาติกัน
ครับแล้วแกก็
เป็นครู
ครับแกไปสอบตำรวจระหว่างสอบแกก็มาสอนผมตอนที่ประถม
ก็เป็นครู อ๋อ
ครับ
ครับ
แล้วผมก็แล้วหลังจากนั้นก็แยกกันไป
อืม
แกก็มาเป็นตำรวจแล้วก็ออกจากตำรวจก็ไปทำ อะไรไม่รู้ของแกครับ
อืม
แล้ววันหนึ่งก็มาเจอกันก็โทรคุยกัน คุยกันสัพเพเหระนี่ครับ
อืม
ก็ผมก็ยินน้องแกว่าแกไปพุทธวจนะผมก็เลยถามว่าเป็นไงบ้างแกก็บอกเออก็ ก็เดินตามทางนี่แหละ
ตอนแรกแกยังไม่ได้มาหาอาจารย์ใช่ไหมแกเล่ายัง
ผมก็ ยังยังไม่มาครับ
อืม
แล้วผมก็ผมก็บอกอ๋อผมก็นั่งสมาธิเหมือนกัน
โอ้โอ้โอ้ไม่ใช่ว่ายังไม่มาแกมาตอนที่แกเข้าใจธรรมะแล้วที่มาอาจารย์
ครับ
แกคือมาฟังอาจารย์ก่อน
ครับ
อ่าแล้วแกไปพุทธวจนะแล้วยังไงแกก็ถามเธอว่า
แกไปพุทธวจนะก่อน
อ่า
แล้วก็คุยกันแล้วผมก็บอกว่าผมก็นั่งสมาธิเหมือนกัน
อืม
แกก็เลยว่าเอ้า ก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวถ้า แกแกก็หาทางเหมือนกันแต่ผมก็ไม่ได้หาผมก็ทำผมปกติ
อืม อืมสมาธิ
แกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราสองคนถ้าใครเจออะไร
อืม
ก็เดี๋ยวจะกลับมาบอกกันนะครับ
อืมมาแลกเปลี่ยนกันนะ
ต่างคนก็ต่างไป
อืม
วันหนึ่งแกก็ แม่แม่แกเสียแกก็กลับบ้าน
อืม อืม
แล้วแกก็ว่าอยู่ดีแกก็คลิปอาจารย์ก็เด้งมา
อืม
แกก็มาฟังคลิปอาจารย์ แล้วผมก็กลับบ้านพอดีแกก็เลยบอกลองฟังดู แต่ต้องเปิดใจนะเพราะอันนี้ไม่ใช่พระ
อืม อืม
ผมก็ดูแล้วโอ้ไม่ใช่ผมก็ไม่ฟัง
อืม
แล้วหลังจากนั้นอีก อีกทีแกน่าจะทำบุญแม่แกครับกลับมาอีกที
อืม
แกบอกว่าฟังยังผมก็ ก็ยิ้ม ยังไม่ฟังเลยเนี่ยแกว่า
อืม อืม
ลองฟังดูพี่ฟังเมื่อไหร่ บางทีแกก็เปิดข้างบ้านก็กรอกหูมาเปิดลำโพงอยู่บ้านติดกันรั้วติดกัน
อืม อ่า
เนี่ยพี่ก็ฟังเนี่ยผมว่า ไหนๆไม่มีอะไรเสียผมก็เลย ผมทำทัวร์เลยครับแล้วตอนนั้นขึ้นไปบนไปเดินป่า
อืม อืม
ผมก็เลยฟังดูตื่นเช้ามาผมจะไม่นั่งสมาธิอ่ะ
อืม
แต่ตอนนั้นบวกกันเลย ใส่หูฟังนั่งสมาธิ
อืม
แล้วก็ฟังอาจารย์
มันต้องทิ้งอย่างไรมันต้องทิ้งสมาธิการฟังธรรมะของอาจารย์ให้ทิ้งสมาธิอยู่แล้วคนที่จะเข้าสายปัญญา
ครับ ครับแต่ตอนเริ่มเนี่ยผมนั่งสมาธิไปฟังอาจารย์ด้วย
อืม อืมอืม
แล้วก็คลิปที่ว่าอะไรนะที่สมมุติอะไรวิมุตติสมมุติอะไรนะผมเลยเออ
อืม
เออมันใช่เหรอ
ไอ้คลิปนั้นที่ว่าอาจารย์สอนไอ้พระไอ้ไอ้ ไอ้ คนหนึ่ง มาจากนครพนมชื่อธีรพงศ์
ครับ
ที่อาจารย์เรื่องสอนวิมุตติสมมุติคลิปนั้นนะคนดูเยอะมากเลยแต่พอหลังจากนั้นธีรพงศ์นี้หลง
ครับ ครับ
หลงไปหลงเอาความรู้ไม่ได้ไปถึงตรงนั้นพอพอไปเห็นความไม่มีแล้วคิดว่าตัวเองเข้าใจตัวเองจบ
ครับ
ทีนี้อวิชชามันตีกลับมันเอาความรู้สัญญาที่อาจารย์สอนที่ฟังอาจารย์มาเนี่ยมันเอามาประมวลผลมันรู้หมดเลยเนี่ยมันก็เกิดตัวเก่งตัวนั่นพออาจารย์มานั่นอีกทีมีคนมาบอกอาจารย์เอ้านี่มันหลงนี่หว่า เออแล้วก็มันก็คอยมา หลังจากนั้นมันก็จะคอยมามา มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของอาจารย์ว่าเอ้ยทำไมไม่บอกเขาตรงๆจริงๆ ไปอาจารย์ก็รู้รู้ว่ามันเป็นไอ้คนเนี้ยจำจำจำคอมคอมเมนต์มันได้ไง
ครับ
อาจารย์แต่อาจารย์ก็ ก็เลยบล็อกออกไปก็เลยลบคลิปนั้นออกไปว่ามันทำให้คนหลงไงแล้วคลิปนั้นเนี่ยคนหลงเยอะคนฟังแล้วคิดว่าตัวเองเข้าใจ
ครับ ครับ
เพราะมันไม่ได้ดับตัวอัตตาที่เราคุยกันใช่ไหม
ครับ
มันยังได้แค่ความรู้ นั่นแหละอาจารย์ก็เลยต้องปล่อยไปเตือนมันแล้วมันไม่ฟัง
ครับ
แล้วทีเนี้ยเธอฟังคลิปนั้นแล้วเป็นยังไง
ก็ก็คิดว่ามันใช่ครับหลังจากนั้นผมก็
อืม
ไม่นั่งสมาธิเลยแล้วก็ฟังมา
อืม
แล้ววันหนึ่งวันที่สิบสองพฤศจิกาหกห้าหรือเปล่าครับ แกโทรมาผมว่า พี่หลุดเลย
อืม
คือผมไม่ถามเยอะผมเชื่อเลยว่าเออ
อืม
เออโอเคครับ
อืม
แล้วแกก็บอกว่าอะไรนะแก ทบทวนปัญญาอะไรนะ รอบปัญญาอะไรสักสองสามวัน
ทวนขัน
ครับผม
อืมแต่มันก็ยังไม่เพียงพอ
ครับ
มันต้องเพราะว่ามันมันต้องใช้เวลาอีกเป็นปี
ครับ
สองปีสามปีไปเรื่อยๆจนมันจนมันทิ้งธรรมะไปหมดจนมัน จนมันแจ่มแจ้งมันก็ใช้เวลาไปอยู่
ครับ
ไปเรื่อยๆเพราะว่าเรายังมีผลกระทบไงแต่แกก็คงฟังอาจารย์อยู่ตลอดนะ
ครับ
ช่วงนั้นแล้วยังไงต่อแก
หลังจากนั้นผมก็คือ ผมก็น่าจะหลงเลยครับ
อืม
ผมคิดว่าแกทำได้ผมก็อยากทำได้เหมือนแกผมก็ฟังอาจารย์ตลอด
อืม
ฟังฟังก็ไม่รู้เรื่องกลับไปบ้านเจอแกทีแกก็คุยฟัง ผมก็ก็รู้เรื่องนะแต่ก็ ทำไมมันไม่นี่พี่ก็ฟังฟัง วันหนึ่งอีกที เอ่อ
แกก็สอนเธอไม่ใช่เหรอ
ครับแกสอน
ให้ให้เธอทำยังไง
อีกวันหนึ่งนี่ผมแกสอนผมแกโทรหาผม เออผมโทรหาแกหรือเปล่าแล้วก็คุยกันเรื่องนี้ครับ
อืม
ผมก็บอกว่าพี่ไม่ใช่แล้วมั้ง ผมฟังไปมาผมโกรธอ่ะผมคุมตัวเองไม่ได้
อืม
คือแบบ วันนั้นนี่ ไอ้โกรธมากๆจะมีเรื่องกับน้องครับ
อืม
ก็เลยบอกถามพี่ว่าไม่ใช่แล้วมั้งที่ว่าอันเนี้ยแกก็เลยบอกแกก็พยายามไล่ไล่ผมแกบอกว่า พี่ไม่ไหวละ เอางี้ดีกว่าถ้ามีเวลามีโอกาสก็ไปหาอาจารย์
เพราะว่าแกสอนให้ดูเข้าไปข้างใน
แกให้ครับแกให้ดูลองดูใจ
อืม
มันก็กระเพื่อมกระเพื่อมผมก็ดูผมก็เห็นกระเพื่อมกระเพื่อมตอนโกรธก็แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม
แต่ก็คุมตัวเองไม่ได้
อืมอืม
หลังจากนั้นก็คือผมก็ว่า ล่าสุดกลับไปเจอแกที่ประมาณวันแม่นะครับ
อืม
แกน่าไปทำบุญให้แม่ ตามประเพณีครับแล้วก็คุยกันแกก็บอกว่าถ้าว่างก็ไปนะผมว่าเดี๋ยวกันยานี่ผม ผมน่าจะไม่มีลูกค้าเดี๋ยวผมจะไป ก็เลยครับโทรหาอาจารย์ แล้ววันที่ผมคิดว่าจะไปจริงๆละอย่างผมทำทัวร์ อาทิตย์ก่อนเนาะ
อืม
ผมก็คุยกับแกว่าผมจะไปละแกบอกเออลองโทรหาอาจารย์ดูลองถามว่าเออแกว่าไงผมก็โทรหาอาจารย์นะ
อืม
แล้ว แล้วตอนแรกผมจะมาจากเชียงใหม่วันที่แปดวันจันทร์แต่อาจารย์บอกอาจารย์ไม่ว่าง เออวันที่สิบเอ็ดเออวันที่สิบเอ็ดผมก็เออโอเคเดี๋ยวผมกลับบ้านนะ
อืม
กลับบ้านไปก็คือ ก็ พ่อก็ถามว่าไปทำอะไรอ่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่าเออไปหาเส้นทางชีวิต
อืม
เลยตอนแรกว่า ไปทำทัวร์ปกติผมทำทัวร์ก็ถามว่าลูกค้ากี่คนผมว่าครั้งนี้ไม่มีนะ
อืม
แล้วทำอะไรก็ไปหาเส้นทางนะเผื่อจะได้เอามาทำประโยชน์ได้
อืม
น้องสะใภ้ก็ถาม แฟนผมถามแต่ผมบอกหมดว่าเออมาทำอะไร
อืม
แกก็เซลเล่นว่าเออเดี๋ยวบอกพ่อเลยผมก็บอกว่าบอกก็ได้ถ้าพ่อรู้ก็ไม่เป็นไรแต่ไงผมก็จะมา
อืม
ถ้าไม่ให้มาผมจะขับรถมาเองแล้วก็ถ้าเกิดช่วงนี้หน้าฝนอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรแล้วก็ถ้าตายก่อนไม่ได้มาก็ตามใจ
อืม
สุดท้ายมาก็ไม่มีใครนี่ผมก็ซื้อตั๋วซื้ออะไร
ก็ให้ให้ให้มาไม่ไม่ห้าม
ครับผมแล้วก็ติดต่ออาจารย์ ตอนแรกซื้อตั๋วจากเชียงรายขอนแก่น แต่ อาจารย์บอกเอ้าทำไมไม่มากรุงเทพผมก็ว่า
เพราะว่าตอนนั้นอาจารย์อยู่กรุงเทพไงอาจารย์เห็นว่าเธออยากมารวดเดียวเลยก็นั่งรถมาพร้อมอาจารย์
ครับผม ครับ
ถ้าเธอไปลงขอนแก่นเธอต้องไปต่อชัยภูมิต้องต่อมานี่อีก
ครับ
เออเธอจะเสียเวลาไม่ได้มาวันนั้นนะมันต้องนอนค้างคืนที่ชัยภูมิอีกเผลอๆเออ
ครับ
แล้วยังไงต่อทีนี้
ก็สุดท้ายก็มา มาเจอเจออาจารย์
อืม
แปลกที่มาเจออาจารย์อาจารย์ปักหมุดให้ผมก็ไปอีกบ้าน <laughs> ก็กดออด
อืม
ลุงนั้นก็ว่ามาหาใครหาอาจารย์แถวนี้ไม่มีอาจารย์ <laughs> ครับ
ไกลๆอืมเขาไม่รู้ไงเพราะว่าบ้านคุณประมวลอยู่ตรงนี้
ครับแก
เขาไม่ได้รู้จัก
แล้วแกก็ถามว่า อาจารย์อะไรแล้วก็บอก แล้วมีลุงครับลุงคือเป็นลุงแกก็มาส่งรับอาสามาส่งเราก็คุยอะไรเยอะไม่ได้
อืม อืม
เดี๋ยวว่ากลัวหลานไปอะไรทำอะไร ก็เลยบอกว่าเนี่ยเอารูปให้ดู
อืม
แล้วก็อาจารย์ผมโทรอาจารย์อาจารย์ก็ไม่รับเหมือนว่าอาจารย์จะติดกับน้องอีกคน
อืมอืม
สุดท้ายมาอาจารย์โทรกลับผมได้ยินเสียงอาจารย์จากบ้านกันนะก็เลยว่าอ๋อครับอาจารย์ผมเจอแล้ว
อืม อืม
วินาทีแรกที่เจออาจารย์ก็คือแบบ ประมาณมาถึงละแบบ
อืม
เออเจอแล้วครับ
อืมแล้วเป็นไงตอนนั้นที่อาจารย์สอนน้องน้องอีกคนหนึ่ง เธอฟัง
ผมก็
นิดนิดอ่ะเพราะว่าช่วงนั้นอาจารย์ไม่เริ่มจะหยุดพูดแล้ว อืม
ก่อนก่อนก่อนที่ผมจะมานะครับอาจารย์ที่ขึ้นรถมานะ
อืม
ใจผมเต้นแบบ เมื่อก่อนผมเป็นคนชอบมีเรื่องครับ
อืม อืมอืม
จะไปมีเรื่องใจมันเต้นไง ขึ้นรถมาก็ใจเต้นไงนอนก็ไม่หลับครับ
อืม
จนกว่าร่างกายมันล้าแล้วมันก็หลับไปเอง
อืม
แล้วเต้นเต้นอีก
อืม
แล้วก็มาถึงเจออาจารย์แล้วมาถึงที่นี่อาจารย์ก็บอกพักพักก็พัก
ครับ
ตื่นไปอีกวัน อีกวันหนึ่งผมก็ไม่รู้ทำอะไรก็เลยผมผมเคยครั้งหนึ่ง ผมหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ดูเนี่ยครับ
อืม อืม
แล้วฟังคุณพีรพลนะครับแล้วที่
โอ้ยธีรพงศ์
ที่อาจารย์บอกว่า มันหนักอะหนักก็ปล่อยเลย
อ๋อตอนคลิปนั้นใช่ไหมวิมุตติสมมุติ
ครับผมก็เลยปล่อยตอนนั้นผมก็โล่งเลย
อืม
สองวัน
อืม
คือแบบเห็นหมดอะคิดอะไรก็เห็น
อืม
ทำอะไรเห็นหมด
อืม
แต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมก็ไม่กล้าโทรหาพี่
อืม อืม
ไม่กล้าโทรหาอาจารย์ก็คิดว่าโอ้กูน่าจะหลุดละคือแบบ
อืม
แล้ว
คิดเอาเองตอนนั้น
หลังจากนั้นครับหลังจากนั้นก็คือกลับมาเป็นเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็กลับไปทีก็ไม่ได้ละ
ก็มันไม่เป็นมรรคไง
ครับ
ถ้ามันเป็นมรรคมันเห็นรอบ มันจะต้องพ้นออกมาไม่หลงเข้าไปเกิดอีกพอไม่เป็นมรรคหลงเข้าไปเกิดอีก
ครับ
ดีว่าเธอไม่ไปจับเอาความรู้
ครับ
ถ้าจึงไปขับเอาความรู้เหมือนธีรพงษ์เนี่ย ยาก
ครับ
อืมเพราะว่าใจเป้าหมายของเธอหาทางหลุดพ้นไง
ครับ
อ่าแล้วทีนี้เป็นยังไง
แล้วตอนเช้าวันนั้นนะครับ
อืม
ผมตื่นเช้าก็ไม่มีอะไรทำก็เลย เปิดคลิปอาจารย์ฟังแล้วก็เดินไปหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆแบบ สุดท้ายมันก็วืบขนลุกหมดครับทั้งนั้นแดดร้อนนะก็ยังงงอยู่
อืม อืม อืม
ไอ้ร่มก็ไม่มีไอ้คือแบบร้อนนะครับแดดกำลังตอนเช้าๆ
อืม อืม อืม
ขนลุกขึ้นหัวนี่แบบ
มโนปิติตอนนั้น
ครับแล้วเดินไปเดินมาผมว่าผมน่าจะหลงละเลยถามป้านะว่าเออ
อืม
ไอ้ทางไปทางนู้นน่ะผมเดินทางโน้นเนาะแต่สุดท้ายผมเดินมาทางนี้
อืม อืม
ก็ถามบ้านตรงนั้นอยู่ตรงไหนแกบอกมาเข้าซอยนี่เดินมาถึงหน้านี่เจอหมาสองตัวนี่หน้ามันคุ้น
อืม
เอ้ามาถึงนะมาถึงนี่
อืม
ครับ หลังจากนั้นก็กินข้าวแล้วก็มาเจออาจารย์ ระหว่างเจออาจารย์ก็
เอาเธอไปไหนอ่ะ
เดินเล่นครับเดิน
อ๋อเดินเล่นแล้วหลง
ครับเดินฟังฟังมาด้วยแล้วก็เดิน
แล้วฟังอาจารย์อยู่อยู่อยู่ข้างในรูป
มันก็ขนลุก
ตอนนั้นมันตอนนั้นมัน ตอนนั้นยังอาจารย์ยังไม่ได้ไล่ตรงนี้ใช่ไหม
ยังยังครับ
อ๋อตัวนั้นมันยังอยู่ข้างในอยู่
ครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็มาเจออาจารย์อาจารย์ก็ไล่น้องออกก็ฟังอยู่
อืม
ฟังอยู่ผมก็เหมือนเดิมก็ลอง ใจเข้าลึกๆนะดูใจก็มันก็เห็นใจอาจารย์ก็ดู <laughs> ทำอะไร
อืม
อาจารย์ก็ไล่ดูขวดน้ำดูอะไรครับผมก็
อืม
ขวดน้ำ จังหวะสุดท้ายครับ
อืม
ที่อาจารย์บอกว่า สงสัยอะไรไหม ผมก็บอกว่าทำไมแน่นๆครับ อาจารย์ก็เลยบอกว่าก็ปล่อยมันนะก็ทิ้งมันไปก็แบบผมก็ฟุบแล้วก็ เออสบายไหมสบาย
อืมอืม
แล้วมีอะไรไหมไม่มี <laughs> ก็เลยหลังจากนั้นอาจารย์พูดอะไรผมก็คืออ๋อเข้าใจอ๋ออ๋อ
อืม
ที่ติดผมว่าผมน่าจะติดที่ว่า ผมคิดอยาก
อืม
จะเป็นเหมือนพี่
อืม
ที่หลุดครับ
อืม
ตั้งแต่นั้นมาก็คือคิดมาตลอด
อืม
อาจารย์ก็เลยย้ำว่าก็เหมือน <laughs> องคุลิมานหรือว่าอะไรนะที่ว่าคิดอยาก
อืม อานนท์
คิดอยากฆ่าคนหรือคิดอยากจะเป็นครับ
เอ่อองคุลิมาลแล้วก็อานนท์คิดอยากจะเข้าใจ
ครับผม ครับ
อืม
ผมก็เลยเห็นอ๋ออ๋อเราคิดอยาก
อืม
แต่อาจารย์ว่านั่นแหละตัวกิเลสอ๋อ
อืม
อ๋อผมว่าเออ มาตั้งไกลเนาะอยู่
แต่แต่จังหวะนั้นเธอต้องปล่อยข้างในออกก่อนไงถ้าเธอเรายังอยู่อยู่ข้างในอยู่อ่ะ
ครับ
มันมันมันถึงวางก็เหมือนตอนที่เธอลมหายใจใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันโล่งเดี๋ยวมันก็กลับมาอีก
ครับ
มันต้องออกมาแล้วอาจารย์ถึงจะไล่ย้ำเข้าไปได้ทีนี้จะชี้เห็นว่าการหลงก็ไปเกิดยังไงยังไงที่มาไล่รอบอีกทีนึงมันถึงจะเป็นมรรคไง
ครับ
อืม พอหลังจากนั้นก็ รู้ตรงนั้นแล้วก็มานั่งฟังเราอาจารย์มาอธิบายพวกนี้ใช่ไหม
ครับ
เออแล้วมันมันก็เริ่มเข้าใจขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
เออ แล้วก็ไปฟังคลิปอาจารย์อีกเมื่อวานเนี่ยเป็นไงบ้างที่ฟังเมื่อวาน พอมันออกมาจากตรงนั้นแล้ว
ฟัง ฟังตอนเช้าเนี่ยครับ
อืม
ฟังก็เข้าใจอาจารย์พูดมา
อืม
เออ ก็เราคิดเราคิดที่อยากอยาก อยากจะรู้อ่ะคิดที่อยากจะเห็นอ่ะ
อืม อืม
มันขวดน้ำเนี่ย
อืม
อาจารย์ถามขวดน้ำเออก็ขวดน้ำ
อืม
แต่ถ้า บางคนก็คือฉุกคิดคิดว่า คือเราคิดอยากอยากจะรู้
อืม อืม
คิดอยากจะเห็น
อืม
ก็เลยก็นั่นคือกิเลสอ๋อเราก็เลยอ๋อครับผม
อืม
ครับ
แต่นี่เป็นขั้นที่เดินทางนะ
ครับ
เมื่อเธอออกมาอย่างเงี้ยเพราะว่ามันยังมีประสบการณ์อีกหลากหลาย
ครับ
มันล่อบางทีเรายังไม่แข็งแกร่งพอบางทีเรื่องธรรมะ
ครับ
พอเราไปเห็นคนนั้นคนนี้หรือเห็นสายมันจะดักดน ตั้งด้นของมันหรอกไอตัวกรรมเนี่ย
ครับ
บางทีเราไปเราจะผ่านมันไหมแค่นั้นเองบททดสอบบางทีไปเห็นเขาพูดธรรมะก็อยากไปบอกเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
บางทีเรารอบของเราไม่แข็งแกร่ง มันพอไปบอกมันจะเข้าไปในความรู้ไง
ครับ
เพราะว่าอาจารย์คืออาจารย์เนี่ยสอนธรรมะเหมือนอาวุธนะ
ครับ
อาจารย์จะปลดมันอาวุธหนักตั้งแต่ทานทำสมาธิการเดินจงกรมการไปกฐินพระป่าการสร้างนั่นคืออาวุธหนักอย่างเช่นพวก ถ้าเปรียบเปรียบแบบสนุกสนุกเหมือนพวก เอ็ม สิบหก อาก้า ระเบิดค่อยๆปลดออกมาเรื่อยๆนะฮะแล้วมันจะเหลืออาวุธเบา พกปืนพก ตัวนี้สำคัญ ตัวเนี้ย ถ้ามันแค่พกไว้เฉยๆไว้ป้องกันตัวได้อุปมานะแต่บางทีพกมันไปใช้ก็คือเหมือนธรรมะมันเหมือนอาวุธไง
ครับ ครับ
ถ้าอะไรเมื่อไหร่เราไปใช้เนี่ยเราไม่รู้เราเกิดความประมาทเข้าไปเนี่ย ไอ้พวกนี้อวิชชามันจะตีกลับมันจะเอาความรู้ความอะไรเข้ามาครอบเรา นะฮะมันจะไม่เห็นการที่จะ ทิ้งธรรมะเนี่ยการที่จะพ้นจากธรรมะเนี่ยมันจะไม่มีเพราะเราไม่สามารถที่จะ พูดง่ายๆเราแค่เห็นความจริงแล้วออกมาจากมันแล้วก็ทบทวนมัน ถ้าเราไปหลงเอามันมาครอบมันเป็นความสิ่งที่อาจารย์พูดไว้หมดไง มันมันก็จะไปยึดเอาไง พอยึดแล้วมันหลงเข้าไปเกิดอีกทีนี้พอความรู้ทั้งหลายอ่ะที่อาจารย์พูดพูดมันได้ยินได้ฟังแล้วมันจะเอาไปประมวลผลมันงอกออกมาทีนี้มันจะห่อหุ้มตัวไว้โอกาสที่จะออกมาไม่มีเลยเหมือนลูกศิษย์อาจารย์หลายๆคนพอหลงเข้าไปในตัวนี้แล้วก็เหมือนหลายๆคนที่ฟังอาจารย์แล้วก็ไปเข้าใจตัวเนี้ย อ่า เหมือนเหมือนเหมือนเข้าใจเหมือนสว่าง แต่รอบของสัญ ของไอ้นี่ไม่ไม่มาหาอาจารย์ไงคิดว่าตัวเองรู้ตัวเองเข้าใจต้องมาเจออาจารย์อ่ะมาฟังอาจารย์อีก
ครับ
อ่าอาจารย์ชี้อีกเพื่อความไม่ประมาทมันกลับเข้าไปอีก มันมีคนที่หลงแบบนี้เยอะเพราะว่ามันมีตัณหาตัวหนึ่งที่
ครับ
มันไม่มันกลายเป็นประมาทในธรรมก็เลย ไม่สิ้นกรรม กรรมนั้นก็เลยดึงให้ตัวเองอยากไปบอกไปสอนเขามันมีนะไอ้ตัวเนี้ยบางคนก็ไปประมาทใช้ชีวิตหลั่นล้าทางโลกกลืนกินกลับมาอีกแต่คนพวกนี้จะจะง่ายอยู่ เพราะว่าเขาจะกลับมาหาอาจารย์เหมือนเดิมแต่คนที่ได้ไปสอนคนแล้วเนี่ยมันตั้งตนเป็นผู้รู้แล้วมันยากไงเพราะเราจะไม่มีอะไรสอนเลยลูกศิษย์ ทุกคนมันไม่มันพูดไปก็ไม่รู้จะบอกไงเพราะ คนที่มันอยู่ข้างในอ่ะอาจารย์ต้องเอาออกมาไงต้องพลิกออกมาถึงเขาพลิกออกมาได้เขาต้องฟังอาจารย์อย่าประมาทไง ก็เหมือนคุณ ที่เรานั่งรถกันมาใช่ไหมเขาโทรมาหาอาจารย์ใช่ไหม
ครับ ครับ
อ่าเขาประมาทเขาบอกเขาฟังอาจารย์แล้วมันสว่างมันเข้าใจแล้วไม่ฟังแล้ว พอสักพักมันกลับไปเป็นเหมือนเดิม อ่าเพราะเขาไม่ต้องการไปสอนใครนี่ <coughs> ไอตัวนั้นมันก็เลยไม่มีกรรมกับใครมันก็เลยทวนเข้ามาหาตัวเองอ้าวมันเกิดมีตัวเองขึ้นมาอีกเว้ย ยังต้องกลับมาฟังอาจารย์อีกเหมือนเดิม นั่นแหละ แต่ไอ้พวกที่แบบว่า เหมือนเข้าใจแล้วแต่เสือกไปสอนคนนี่ไงมันเป็นกรรมไงเก็บเอาสัญญาเข้าไปงอกต่อไปปรุงต่อแทนที่จะ ข้ามตัวมานะทิฏฐิ อุทธัจจะ มานะทิฏฐิอุทธัจจะอวิชชาเข้าสู่อวิชชาแท้จริงแค่มันระงับตรงนี้ไว้เฉยๆอัตตามันยังไม่หมดไปอวิชชาก็ยังไม่สิ้น ความหลงอ่ะมันหลงได้ตลอดโมหะมันยังไม่กระจายไง ทีนี้พอไปเอาความรู้มันก็เริ่มงอกออกมา <coughs> อวิชชามันอยู่เหนือสัญญาแล้ว มันก็โยนเข้ามาหาสังขารปรุงแต่งวิญญาณรับรู้ก็ลงมานะทิฏฐิความรู้ไงคือมานะก็เกิดอัตตาตัวตนฟุ้งซ่านในอัตในธรรมก็โยนจนเป็นองค์ความรู้อะเนี่ยไอ้พวกนี้เลยหลง แล้วหลงแล้วยากที่จะไปเตือนเขาบอกเขาก็อย่างมันรู้หมดอะอาจารย์พูดอะไรอะมันเข้าใจหมดอะ แต่มันมีทิฏฐิมานะมันไม่เห็นตัวมันเองนะ
ครับ
ว่ามัน เวลามันพอใจไม่พอใจมันไม่เห็นความรู้สึกแต่มันรู้เฉยๆมันรู้ว่ามันรู้สึกเออแล้วมันก็รู้ว่าเออมันไม่เที่ยงอะไรของมันอะตัวเนี้ยมันก็จะหลอกตัวมันเองได้ไอ้ตัวเนี้ยมันยากที่อาจารย์จะไปช่วยแม้พระพุทธเจ้าก็ไปช่วยไม่ได้คนที่หลงความรู้นี่ช่วยยากมากเลย หลงธรรมเขาเรียกว่าหลงธรรมละเอียดแล้วได้ตั้งตนสอนธรรมะแล้วมัน ยาก นั่นแหละไอ้ตัวเนี้ยอาจารย์ก็เตือนไว้อย่าประมาท ต้องขัดเกลาตัวเองไปเห็นใช้ชีวิตทำทัวร์ทำอะไรต้องเจอผู้คน ต้องแยบคายดวง ดวงตาเห็นธรรมเนี่ยต้องปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนนะต้องอยู่กับเราไปจนตายนะพวกเนี้ย ถ้ามันมีถ้ามันเจริญถึงที่สุดแล้วมันไม่มีเสื่อมนะไอ้ตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นการ การที่เจริญให้ถึงที่สุดแห่งธรรมเนี่ย ที่อาจารย์บอกว่าอย่าพึงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมจนถึงพร้อมเนี่ยมันถึงจะบริบูรณ์นะฮะเพราะตราบใดที่เรายังมีชีวิตเรามีภาษามีตามีหูเนี่ยมันเล่นเราได้ตลอดมันไม่เหมือนอาจารย์ เราเป็นผู้เดินตามเนี่ย อาจารย์ช่วยดึงออกมาเพื่อให้เราเห็น ระบบของมันใช่ไหม
ครับ
ของอาจารย์มันทำลายตุ้มเดียวไงตอนที่อาจารย์มันต่างกันไง
ครับ
อ่ามันวิมุตติเลย เพราะเราไอ้ความวิมุตติของเราอ่ะยังไม่เกิดขึ้น นึกออกไหม
ครับ
เออมันมันพ้นออกมาแล้วมันได้ญาณแล้วมันเห็นแล้วมันมันเห็นการเกิดแล้ว เออแล้วรอบของการการเห็นเนี่ยมันจะต้องต่อเนื่องจนเราไม่หลงก็ไปเกิดอีกแล้วทำยังไงก็ไม่มีวันหลงก็ไปเกิดอีกไง นั่นแหละมันมันมีความละเอียด ของมันอยู่ภายในอ่ะมันเขาจะทำงานของเขาเองถ้าเดินตามมรรคนะถ้าเป็นมรรคนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเดินตามมรรคไปมีเจตนาไปกระทำ มรรคมันจะเดินไปของมันเองชีวิตเราก็ใช้ไปแต่มรรคมันจะเดินไปของมันเอง นี่ตรงนี้ไม่ใช่ว่าเออใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทแล้วก็เดินมรรคไปมันไม่ใช่ลักษณะนี้นะที่อาจารย์พูดเนี่ยเพื่อให้เป็นวิทยาทานในการฟัง คนที่ฟังอาจารย์นั่นแล้วก็อย่าประมาท เออคือการเราจะใช้ชีวิตปกตินะแต่มรรคมันจะเดินของมันเอง โดยที่ไม่มีผู้กระทำไม่มีผู้เจตนาเขาจะเป็นของเขาเองเขาจะเดินของเขาเอง นะฮะคนยังเข้าใจผิดเรื่องธรรมะหลากหลายบางคนเข้าไปเพ่งตัวเองเพ่งจนเป็นสัญญาไปดูตัวเองอยู่ตลอด แล้วก็มันมันมันจะออกจากตรงนั้นไม่ได้ พอดูไปนานๆมันเป็นสัญญาไงเหมือนคนไปดูลมหายใจดูไปดูมาเป็นออโต้ไง แล้วก็ออกจากลมหายใจเพราะมันหายใจไปเองเลยก็คิดว่าใช่ นั่นแหละเพราะอาจารย์ เราจะไม่มีการดูตัวเองเธอเข้าไปส่องตัวเองไหมเนี่ย เข้าไปมองตัวเองไหม
เมื่อกี้นี่นั่งฟังคลิปไปก็ มันก็เห็นใจเหมือนเดิม
อืมก็เราไม่ได้ไปส่องมันต้องเห็นเอง
แต่เรา ครับมัน
อืม
มันเหมือนที่ว่าอาจารย์บอกว่า
อืม
ปล่อยนะครับมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเดียว
อืม ใช่มันก็รับรู้มันเดินแต่ถ้าเรา
ผมยังจะถามอาจารย์อยู่ว่ามันคืออะไรแบบ
มันจะล่อเธอดิ
ครับ
เออมันจะล่อเธอเข้าไป
อืม
เออ นั่นแหละมันอาจารย์ถึงบอกว่าอย่าเพิ่งไปประมาทไง
ครับผม
ไอ้พวกนี้มันจะล่อให้เข้าไปข้างในไงให้ไปเกิดมันจะเกิดอ่ะ อืม ถึงบอกว่าอย่าประมาทไง ทุกอย่างอ่ะ พวกนี้มันไม่ได้ไปง่ายๆนะ ถึงเธอหมดสงสัยแล้วมันเพราะว่าผัสสะกระทบเนี่ยมันจะล่อมัน มัน จิตมันเป็นมายาเนาะไอ้พวก อวิชชาเนี่ยมันไม่ได้ไปง่ายๆกับอัตตาเนี่ยมันจะล่อเพื่อมันจะเข้ามาเกิดไงเพราะมันต้องทำลายม่านพวกนี้ให้หมด อืม มันก็ล่อบางทีเราล่อให้เรากลัวบ้างล่อให้เราหวั่นไหวบ้าง มันมันไม่แข็งแกร่งกับมันไม่ได้ตัวเนี้ย ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสรู้ตัวเนี้ยฟันธงตัวเดียวเลยพระเจ้าโอ้โหแม่ง มันมาบอกว่าพระเจ้าสำเร็จแล้วพระเจ้ายังนั่งเฉย เนี่ยเข้านิพพานแล้วนะ มันหลอกให้หลงหมดเพื่อจะเข้าไป ในโลภะโทสะไอ้ตัวเนี้ย เข้าไปมีตัวมีตนอีกอะการสืบต่อของมันมันจะหลอกทุกอย่าง คิดดูสิมันหลอกพระเจ้าตั้งแต่นางตัณหามาโชว์ความสวยงามพระเจ้าก็เฉยมันก็บอกว่า ไปสิ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยอย่าไปเลยเราเป็นผู้ทรงศีลแล้วพระเจ้านั่งดูเฉยๆไม่ได้ไปอะไรเพราะพระเจ้าวิมุตติหลุดพ้นออกจากมันแล้วแต่จะดูมายาของมันไง ว่ามันมันเก่งขนาดเนี้ยมันถึงหลอกคนได้ทั้งโลกไง พอสองตัวนี่โลภะโทสะหลอกพระเจ้าไม่ได้มันมาตัวโมหะเลยเป็น เป็นตัวจำลองเลยจำแรงขึ้นมาเลยตัวมันยังมา ท่านสำเร็จแล้วท่านบรรลุแล้วจบสิ้นแล้วหมดสงสัยแล้วเนี่ยบรรลุธรรมแล้วไม่มีอะไรแล้ว ชนะกิเลสทั้งปวงแล้วพระเจ้าก็ไม่หลงกลมันไง พระเจ้า <laughs> นั่นแหละเขาเรียกว่าตัวโมหะที่แท้จริง ตัวที่มันพุทธจำแรงพอตัวนี้ทำอะไรพระเจ้าไม่ได้มันก็ดับพระองค์ก็รู้รอบของมันเลยโอ้ มีหน้าคนมันถึงหลงถึงยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเองสำเร็จบรรลุธรรมนู่นนี่นั่น อยากจะสอนเขานี่หลงตัวนี้หมดเลย อืมพระเจ้าตรัสรู้ตรงนี้ถึงไปไปพูดเรื่องไตรลักษณ์เรื่องความไม่เที่ยงแล้วชี้เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นมายาสิ่งแม้กระทั่งคำสอนของเราก็ยึดไม่ได้ มันเป็นเรื่องไอ้ตัวนี้มันยึดหมดไง มันเป็นเจ้าลัทธิอ่ะสูงสุดอ่ะ นะฮะพระเจ้าอยู่เหนือมันเนี่ยเนี่ยมันมันมันโอ้มันหลอกสารพัดไอ้ตัวเนี้ยพระเจ้าแค่เห็นมัน ตัวนี้เนี่ยมันจะเก่งมากมันหลอกได้เนียนมากเลยนะ อาจารย์นึกบอกว่ามันเป็นเจ้าแห่งวัฏฏะไง พระเจ้าอยู่เหนือวัฏฏะแค่เห็นมัน นึกออกไหมวัฏฏะสงสารไม่ได้อยู่ในระบบมันเป็นเจ้าระบบทั้งหมดเลยนะ ระบบสังสารวัฏระบบธรรมชาติเนี่ย อาจารย์ไม่ได้ที่พ้นออกมาพ้นออกมาจากกฎธรรมชาตินะ แล้วรับรู้ธรรมชาติ ยังรับรู้อยู่มันยังไม่ตายไงขันมันยังมีอยู่ระบบยังธรรมชาติยังอยู่ นะฮะพ้นออกมาจากระบบธรรมชาตินั่นแหละของมันอยู่ระบบมันคุมหมดเลย มันถึงไม่ใช่ธรรมดาไงไม่ใช่การไปสอนกันให้เข้าใจแต่มันต้องประสบ ด้วยประสบการณ์ของตัวเอง นะฮะต้องเดินต่อไป ก็ โอเคตรงเนี้ย ปิดจ็อบ